เช้าตรู่วันหนึ่งที่ฟ้ายังมืดมน มารีเดินท่ามกลางหยาดน้ำตา ที่พระคูหา ศิลาได้ถูกเลื่อนออกมากมาย องค์พระเจ้าไม่อยู่แล้วในนั้น เธอไม่ไป บอกเขาด้วยใจสั่น เราไม่รู้ว่าเขานำพระองค์ไปไหนกัน โอ้เช้าตรู่แห่งความหวัง พระองค์มิได้อยู่ในหลุมศพอีกต่อไปความมืดมาลาย ด้วยพระชนมชีพใหม่ พระคริสต์ทรงเป็นขึ้นมา ทรงพระชนเป็นนิจ ต่อกับศิษย์ที่ทรงรักวิ่งไป พบผ้าพันพระศพวางนิ่งสงบใจ แต่ผ้าพันพระเศียรพับไว้อย่างเต็มใจ สิ่งผู้นั้นเห็นแล้วและเชื่อในพระองค์ มาคำยังไม่เข้าใจทุกถ้อยคำ แต่ความเชื่อเริ่มงอกงามในใจนั้น โอ้เช้าตรู่แห่งความหวัง พระองค์ไม่ได้อยู่ในหลุมศพอีกต่อไปความมืดมลาย ด้วยพระชนมชีพใหม่ พระคริสต์ทรงเป็นขึ้นมา ทรงพระชนเป็นนิจ แม้เขายังไม่เข้าใจทุกถ้อยคำ แต่ความเชื่อเริ่มมอบงานในใจแล้ว โอ้เช้าตรู่แห่งความรัก พระองค์มิได้อยู่ในหลุมศพอีกต่อไปความมืดมลาย ด้วยพระชนมชีพมา หาย พระคริสต์ทรงเป็นขึ้นใหม่ ทรงพระชนเป็นดี พระคริสต์ทรงเป็นขึ้นมาจากบรรดาผู้ตาย รันแรลุยา
บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่า ของนักบุญยอห์นอัครสาวก เช้าตรู่วันต้นสัปดาห์ ขณะที่ยังมืดมารีย์ชาวมักดาลาออกไปที่พระคูหา ก็เห็นหินถูกเคลื่อนออกไปจากพระคูหาแล้ว นางจึงวิ่งไปหาซีโมนเปโตรกับศิษย์อีกคนหนึ่งที่พระเยซูเจ้าทรงรักบอกว่า เขานำองค์พระผู้เป็นเจ้าไปจากพระคูหาแล้ว พวกเราไม่รู้ว่าเขานำพระองค์ไปไว้ที่ไหน เปโตรกับศิษย์คนนั้นจึงออกไป มุ่งไปยังพระคูหา ทั้งสองคนวิ่งไปด้วยกัน แต่ศิษย์คนนั้นวิ่งเร็วกว่าเปโตร จึงมาถึงพระคูหาก่อน เขาก้มลงมองเห็นผ้าพันพระศพวางอยู่บนพื้น แต่ไม่ได้เข้าไปข้างใน ซีโมนเปโตรซึ่งตามไปติดๆก็มาถึงเข้าไปในพระคูหา และเห็นผ้าพันพระศพวางอยู่ที่พื้น รวมทั้งผ้าพันพระเศียร ซึ่งไม่ได้วางอยู่กับผ้าพันพระศพ แต่พับแยกวางไว้อีกที่หนึ่ง ศิษย์คนที่มาถึงพระคูหาก่อนก็เข้าไปข้างในด้วย เขาเห็นและมีความเชื่อ เขาทั้งสองคนยังไม่เข้าใจพระคัมภีร์ที่ว่าพระองค์ต้องทรงกลับคืนพระชนชีพจากบรรดาผู้ตาย